กลับมา The People Show ในช่วงนี้นะฮะเราจะเห็นว่า
ค่ะ อา
ในสังคมของเราเนี่ยฮะมีเรื่องที่น่าดูน่าชมเยอะเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้ยายเมียจะพาไปดูนะฮะ
อืม อืม โอ้ดีเลยค่ะ
คือมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งเนี่ยนะฮะที่บอกว่าขายของเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวไม่เน้นกำไร
อืม อา เหรอ
เน้นสังคมเน้นช่วยเหลือคน
มีเหรอ
แหมแล้วเขาบอกอร่อยด้วยนะ
โอ้โฮ
น่ากินขนาดไหนไปดูเลยครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเจ้าขาครูผู้ให้สองแม่ลูกที่ผูกพันทำงานเพื่อสังคมสิ่งที่น่าชื่นชมคือไม่ขอใครทำด้วยมือของตนเองจากการสืบทอดทางด้านอาหารจากบรรพบุรุษอร่อยไม่หยุดจึงใช้เวลาว่างจากการสอนมาค้าขายด้วยความใส่ใจในรสชาติและความสะอาดทุกขั้นตอนสิ่งที่แน่นอนคือมีแล้วให้ได้แล้วแบ่งทำแล้วทุกคนอิ่มอร่อยตื่นแต่เช้าเข้าปรุงอาหารชนิดวันต่อวันแบบทำกันสดๆทั้งออกร้านนอกสถานที่ทั่วไทยมีอาหารเครื่องดื่มครบจบโดยแม่ครูป๊อตกับครูปั๊มงั้นเราไปดูเขาทำกันเลยเจ้าค่ะท่านผู้ชม
เราอยู่ตรงนี้ริมถนนศรีนครินทร์ที่ผ่านมาเนี่ยข้างบนก็จะมีรถไฟฟ้าสะพานข้ามคลองสิ่งที่น่ามองก็คือเราจะมีแม่น้ำ
คลองประเวศ
คลองประเวศนะคะตรงนี้ก็จะเป็นวัดขจรสิริที่นี่จะสะดวกสบายเสาร์อาทิตย์แวะมาทานกันนะคะสิ่งที่สำคัญตอนนี้ถ้าเลยเที่ยงไปแล้ว
ไม่ได้ทานแล้ว
ถูกปากรสชาติถูกใจอร่อยบะหมี่เกี๊ยวครูปั๊มค่ะ
มีเกี๊ยวครูปั๊มแล้วที่สำคัญกาแฟโบราณครูปั๊มรับรองว่าหอมละมุนสะอาดปลอดภัยครูป๊อตจะพาไปไหนนะ
ร้านชานมไข่มุกพี่หมีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านชาพี่หมีค่ะ
ไมายเนี่ยก็จบวิไลดุสิตแล้วก็ไปต่อกรองเบอร์เหรียญทอง3เหรียญเชียวนะ
บะหมี่เกี๊ยวและก็กาแฟโบราณอร่อยมากอยู่ถ่ายทอดมาจากแม่ครูปั๊มก็มีน้องสาวสวยนะคะที่จบจากกอดองเบอร์ทำแล้วมีความสุขเอ๊ะทำไมสวยเหมือนใครนะเอ๊ะทำไมมัน นะ เหมือนแม่
ชาพี่หมีกินได้อร่อยดี มีความสุข
ท่านผู้ชมเจ้าขาที่วัดป่าวังน้ำเย็นคณะศิษย์เฮงตลอดกาลได้จัดสร้างพระรูปหล่อรุ่นแรก พลิกชีวิตของพระอาจารย์สุริยันโคตปัญโยซึ่งท่านเมตตาให้กับลูกศิษย์ทั้ง9ได้จัดสร้างพระรุ่นนี้เพื่อนำเงินรายได้ไปร่วมสร้างพระนั่งเมืองใหญ่สูงถึง168 เมตรสิ่งที่พิเศษพระรุ่นนี้มีเกจิดังๆแห่งยุคมานั่งอธิษฐานจิตปลุกเสกแทบทุกภาคของประเทศมีผู้ว่ามาเป็นประธานและยังแจกเหรียญเฮงตลอดกาลในงานนี้ถึง 3,000 เหรียญทั้งเซียนและบรรดาลูกศิษย์ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์สุริยันกันทั่วหน้าเจ้าค่ะท่านผู้ช ม
ดีใจเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเยี่ยมเยอะ
สุดยอดเป็นบุญเป็นกุศล
พ่อท่านมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะทำประโยชน์เพื่อสาธารณชนและที่สำคัญปัจจัยที่ท่านได้ท่านก็ไปสร้างพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด
9 คนนี้ก็คือเป็นเด็กวัดมาแต่ไหนแต่ไรเลยครับ
ตั้งแต่สร้างวัดตั้งแต่เริ่มต้นเลยภูมิใจครับ
พ่อท่านเมตตามากเลยครับพลิกชีวิตครับดีแล้วดีอีก
มีความสุขครับคนมาร่วมเยอะครับ
ความปลาบปลื้ม
ใช่ก็วัตถุมงคลนี้ก็เป็นรูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อ
เป็นรูปหล่อรุ่นแรกเลยครับที่หลวงพ่อให้จัดสร้างเป็นครั้งแรก
ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาได้ใช้เพื่อพลิกชีวิตให้มันดีขึ้น
หลวงพ่อจะได้มอบเงินซื้อรถโรงพยาบาลไปอีกอยู่2 อำเภอ จากการในสร้างเหรียญรูปหล่อรุ่นนี้ด้วยเด้อญาติโยมขอเจริญพร
สาธุ